เราจะให้ดูคราบที่หลุดออกมาจากถังน้ำมันนะ ดูว่ามันเป็นยังไง โอ้โห เป็นแผ่นเลยนะ มาจากตรังเลยเหรอ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาหาพี่หมู ใคร แหม มาจากตรังเลยนี่ อันนี้เอารถมาทำอะไรครับนี่ หรือว่า
มันไม่สะดวก
ใช่ไหม มันก็เลย วุบวับวุบวับอย่างเงี้ยนะ ขอบคุณครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านสายแปดนะ มาไม่ยาก
งั้นเลยเหมือนเด็กได้ของเล่นใหม่แล้วไม่ได้เล่น
มาจากที่ไหนครับนี่
บางปะกงครับ
บางปะกงนี่เอง
แสดงว่าปกติ
อ๋อเอสอาร์เสียงรบกวนดี เพราะตัวนี้ไม่ได้
โอ้
โอ้ยไอเราก็คิดว่าซื้อกองตัวใหญ่มา
นี่นี่
อ๋อ
ไหนอ่ะ
โอ้แสดงว่าในกองนี่มีขี้ตะกันอยู่นะเนี่ย
ใช่เนี่ย
เออต้องล้าง
ดำดำเนี่ยนะ
เดี๋ยวเข็นเดี๋ยวเข็น
หมา หมาวิตันน่า มัน อาการเป็นยังไงแต่มัน
มันบิดไปแล้วมันแบบ กระตุกกระตุกอะเวลาช่วงความเร็ว
อ๋อ เพิ่มความเร็วนะ
นั่นไง
จริงไง ไม่ได้ปลดคันเร่งไม่ได้ปลดอะไร อืม จะมาใส่ลิ้นซิ่ง
ดับเดี๋ยว ให้น้องไปดับให้
เอารถมาให้พี่หมูเช็คครับ เพราะอาการมันสะดุดเพราะว่า สังเกตดูถังน้ำมันมันมีตะกอนมีสนิม นะก็เลยมาให้เช็คนะครับว่าอาการเป็นยังไง วันนี้เรามาเยี่ยมถึงสายแปดนะครับ พอดีสายแปดเขาหยุดงานพอดีผมก็มาที่นี่พอดีก็เลยได้เจอกันนะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับว่ารถ สายแปดที่เขาบอกว่าแต่งซิ่งๆกันนั้นเนี่ย มันเป็นยังไงนะเขาแต่งอะไรยังไงไปบ้างเดี๋ยวจะมาฟังจากเจ้าตัวเขานะครับ ปัญหาใหม่นะ มันเป็นปัญหายังไงนะพี่หมูรถคันนี้
มัน รถจอดนาน แล้วไม่ค่อยได้ขี่ คืออาการเขาเรียกว่าน้ำสนิมน้ำ
นะ
สนิม
นี่มันต้อง
จาก
คือ
ขายอย่างนี้
ในเครื่อง
รถจอดไปนานดูครับ คราบตะกังเต็มเลยคือปัญหารถมัน
วิ่งไม่ออก
วิ่งไม่ออก วูบวูบขัดขัดนะ ก็เลยมาให้พี่หมูเขาเช็คดูให้นะ ดูครับคราบไม่ธรรมดานี่นี่ใช่หมดเลยนะ
นี่มาจากถังทั้งนั้นเลยเนี่ย
นี่ คราบเหมือนไอ้ ขี้บุหรี่เลยอ่ะ แต่มันเป็นสนิมที่อยู่ในถังนะครับ
บอกทีมงานว่ารถถ้าสมมุติว่าเราใช้ไม่ค่อยได้ใช้งานอ่ะพยายามขับบ้างเพื่อให้ระบบหมุนเวียนภายในไม่ใช่ว่าจอด
อ่า อืม จอดอย่างเดียว
จอดอย่างเดียว ถ้ามีโอกาสคือถ้าสมมติว่าซื้อรถจอดมาถ้าประสบปัญหาอย่างเงี้ยอันดับแรก วิ่งแล้วสะดุดอ่ะ
อืม
ขอขออันดับแรกเลยคือเช็คพวกถังกับพวก ชุดหัวฉีดมันเป็นอันตรายต่อหัวฉีดมากเลย
ครับ
เข้าไปอุดในรูหัวฉีดก็
มันก็เป็นปัญหาอย่างเงี้ยนะ
ใช่มันก็จะเกิดการแบบรูหัวฉีดอุดตัน
ไล่กันยาว
ไล่กันยาว
นะครับรถ คือ รถห้าสิบปีอ่ะก็รู้กันอยู่ว่ารถมันเป็นรถที่ ซื้อมาสะสม นะ ส่วนมากก็ซื้อมาเก็บก็ไม่ค่อยได้วิ่งนะครับแต่ก็ อยากให้ได้วิ่งกันบ้างนะเพราะให้ระบบน้ำมันไหลเวียนนะมันจะได้ไม่เกิดปัญหาแบบนี้นะครับ ไหนคิดดูครับ ถังเปิดน้ำมันแล้วน้ำมันยังไม่ไหลลงอ่ะ ก็คือมันคราบตะกังคราบสนิมติดดูครับ เปิดแล้วนะ
เปิดเต็ม
น้ำมันยังไม่ไหลออกมาเลย ห้าสิบปี run number คันที่หกสิบเก้าครับหกสิบเก้าในร้อย
โอ้ยแค่
ไหนพี่หมูดูครับมาดู เดี๋ยวมาดูนะว่ามัน โอ้โห โอ้โห
นี่เราถอดปั๊มติ๊กมาก็จะเป็นอย่างนี้
ดูครับดูดูดู
นี่คืออาการของวิ่งสะดุด
เออ คราบติดในกองเลยอ่ะ
ล้างอย่างเดียว
อือดูดูดู
เนี่ยแหละคนไม่รู้ใช้ไปก็แก้
ในถังมันจะ เป็นยังไง
อย่างเงี้ยถ้าคนใช้ไปแก้ไปจบเลยนะ
ดูครับดู คราบตะกังติดเต็มเลย
ถ้าคนไม่รู้อ่ะ
เจอปัญหาแล้วครับ อ่า อันนี้ก็คือจะมาแก้ปัญหาพี่หมูแก้ปัญหายังไงพี่
ถอดล้าง
เผื่อ เรารู้
ถอดล้างแล้วก็ทำความ
คือคราบมันเยอะมากครับ รถไม่ได้ขี่
ฝากด้วยจอดแล้วสตาร์ทบ้าง
ให้ระบบน้ำมันมันไหลเวียนด้วยนะ เดี๋ยวให้พี่หมูเขาเช็คแล้วก็จัดการต่อไปครับ ถอดก๊อกแล้วเป็นไงบ้างพี่หมู
นี่ไง
โอ้โหเป็นก้อนเลย นะเดี๋ยวดูครับท่านผู้ชม มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ เห็นแล้วนี่ เป็นก้อนเลยครับ นี่แหละที่ปัญหามัน น้ำมันมันไม่หยด แล้วมันมีอาการวูบวูบนี่แหละ
ตอนเทมาแล้วจะ
ดูน้ำมันออกจากถัง คราบครับคราบดำๆเห็นไหม
โอ้ย
คราบตะกอน ฉลองครบห้าสิบปีเป็นไงล่ะ
อืม โอ้ยพุ่งพรวดเลยไอ้กระดิ่งพุ่งพรวดเลย
ดูเห็นไหมครับคราบดำๆที่มัน อยู่
เมื่อกี้
ด้านล่างเนี่ยเห็นไหม
เมื่อกี้ถ้ายางอะไรมันจะพุ่งออกมาแล้วมันหดไปแล้ว
เราจะให้ดูคราบที่หลุดออกมาจากถังน้ำมันนะดูว่ามันเป็นยังไง โอ้โห เป็นแผ่นเลยนะ <laughs> ดูครับ นี่แหละปัญหานะ เยอะมากเลยครับนี่ ประมาณครึ่งโลได้ไหมเนี่ยผมคิดว่าเนี่ย เพราะมีเป่าออกแต่ก่อนก็มีนะ กล่องเบอร์เริ่มครับ
เดี๋ยวไอเอาพันใช้งาน
มาฟังเสียงหลังจากที่ เก็บงานเก็บสีคราบน้ำมันเสร็จนะฟังเสียงกัน รถปี สองพันสิบสี่ ครับ ฉลอง ครบ ห้าสิบ ปีนะ ท่อซูเปอร์แท็บ เลื่อนขึ้นเลยนะ ไม่สะดุดฟังดูไม่สะดุดเหมือนเดิม
อันนี้ของใคร
ฟังเสียงท่อซูเปอร์แท็บครับ ที่ใครที่ขอมาบอกว่าอยากฟังเสียงท่อซูเปอร์แท็บ ของรถปีใหม่นะหัวฉีด พุ่ง <laughs> วิ่งตัดหน้าเด้อ
ไป เข้าบ้าน
Flossing Love Live T V.